เวลา 18:30 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังวัดชนะสงครามราชวรมหาวิหารเขตพระนคร ทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในวันคล้ายวันมรณภาพ ครบรอบ 9 ปี สมเด็จพระมหาธีราจารย์นิยมฐานิสโร ในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้พวงมาลัย และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายสักการะพระบวรราชานุสาวรีย์สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ แล้วเสด็จเข้าสู่พระอุโบสถทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนรสี ทรงกราบ แล้วทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดเครื่องทองน้อย ถวายสักการะอัฐิ และรูปเหมือนสมเด็จพระมหาธีราจารย์ นิยมฐานิสโร อดีตคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช อดีตกรรมการมหาเถรสมาคม อดีตเจ้าคณะใหญ่หนใต้ อดีตเจ้าคณะใหญ่หนกลาง และอดีตเจ้าอาวาสวัดชนะสงครามราชวรมหาวิหาร ซึ่งได้มรณภาพด้วยโรคมะเร็งตับเมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2554 สิริอายุ 88 ปี พรรษา 67 จากนั้นทรงศีล ประธานสงฆ์ถวายศีล พระสงฆ์10 รูปสวดพระพุทธมนต์ จบแล้วทรงทอดผ้าไตร10 ไตร พระสงฆ์10 รูปบังสุกุล ทรงหลังทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา องคมนตรีลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานของศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดฉะเชิงเทรา เวลา 10 นาฬิกาพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่ภาคกลาง และพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรี รองประธานอนุกรรมการ พร้อมคณะอนุกรรมการติดตามการดำเนินงานของศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลเขาหินซ้อน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา พร้อมกับรับฟังบรรยายสรุปการดำเนินงานของศูนย์ศึกษาและสถานการณ์น้ำของลุ่มน้ำโจนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สำนักงานกปร.และกรมพัฒนาที่ดิน ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้สนองพระราชดำริในการพัฒนาพื้นที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริมาตั้งแต่ปี 2522 ในลักษณะพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตและการประกอบอาชีพ 40 ปีของการดำเนินงานทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพพื้นที่ที่เคยเป็นดินทรายกลับมีความสมบูรณ์ สามารถปลูกพืชได้หลากหลายชนิด รวมถึงให้ผลผลิตที่ดีขึ้น โดยได้มีการศึกษาวิจัยทดลองจำนวน 132 เรื่องนำไปขยายผลสู่เกษตรกร และจัดทำเป็นหลักสูตรฝึกอบรมอาชีพที่โดดเด่นได้ถึง 13 หลักสูตร อาทิ การเพาะเห็ดเศรษฐกิจครบวงจร เกษตรทฤษฎีใหม่ นอกจากนี้ได้นำผลสำเร็จไปขยายผลสู่เกษตรกรพื้นที่รอบศูนย์จำนวน 43 หมู่บ้าน 12,403 ครัวเรือน โดยเกษตรกรมีรายได้เฉลี่ย 60,000 บาทต่อคนต่อปี ซึ่งได้สร้างความเป็นอยู่และความมั่นคงให้กับเกษตรกรได้เป็นอย่างดี ส่วนการบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำโจนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้พิจารณาเกี่ยวกับการจัดหาแหล่งน้ำบริเวณลุ่มน้ำโจนโดยกรมชลประทานได้ดำเนินการเป็น2ส่วน คืองานพัฒนาแหล่งน้ำในศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อ่างเก็บน้ำจำนวน 10 แห่ง ซึ่งตั้งอยู่ภายในพื้นที่ศูนย์ศึกษาจำนวน 5 แห่ง ความจุรวม 369,000 ลูกบาศก์เมตร พื้นที่ชลประทาน 600 ไร่ และตั้งอยู่ภายนอกพื้นที่ศูนย์ศึกษาจำนวน 5 แห่ง มีความจุ 5,413,000 ลูกบาศก์เมตร พื้นที่ชลประทาน 5,730 ไร่และงานพัฒนาแหล่งน้ำบริเวณลำห้วยน้ำโจนและลำน้ำสาขาอาคารบังคับน้ำจำนวน 20 แห่ง มีพื้นที่รับประโยชน์ 6,475 ไร่ โดยมีการบริหารจัดการน้ำ ต่อมาองคมนตรีและคณะได้เดินทางไปเยี่ยมเกษตรกรผู้ใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำลุ่มน้ำโจนที่ 2 ประกอบด้วยแปลงเกษตรของนางวิเชียรปราบพานและนายประสิทธิ์ศรีสงครามที่นำองค์ความรู้ที่ได้จากการศึกษาอบรมจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนมาประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพโดยเฉพาะการปรับปรุงบำรุงดินด้วยปุ๋ยคอกการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพส่งผลให้สามารถเพาะปลูกพืชผักได้ตลอดทั้งปีโดยเฉพาะนางวิเชียรมีผลผลิตหมุนเวียนส่งจำหน่ายได้เฉลี่ยวันละ 200-500 บาท และจากนั้นคณะได้เดินทางไปเยี่ยมชมการดำเนินงานภายในศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนโดยรถพ่วงอาทิแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่การส่งเสริมอาชีพได้แก่การทำจักสานการตีเหล็กบริเวณหน่วยพัฒนาชุมชนและกิจกรรมต่างๆทั้งการปลูกหญ้าแฝกปศุสัตว์ประมงโครงการสวนพระองค์การพัฒนาแหล่งน้ำที่ส่งผลให้การพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและการพัฒนาคุณภาพของประชาชนบังเกิดความมั่นคงและมีความยั่งยืนตลอดไป องคมนตรีประชุมติดตามการดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวงประจำเดือนมีนาคม 2563 ที่จังหวัดเชียงใหม่ นายจรัญธาดากรรณสูตรองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงพร้อมด้วยพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงร่วมประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายมูลนิธิโครงการหลวงครั้งที่ 9 ประจำปีงบประมาณ 2563 ณ อาคารฝึกอบรมสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โดยติดตามผลสำเร็จของการดำเนินงานและการพัฒนาพื้นที่สูงตลอดระยะเวลา 50 ปี โดยสามารถปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของประชาชนบนพื้นที่สูงจากการปลูกฝิ่นเป็นการปลูกพืชเขตหนาวสร้างเศรษฐกิจที่ดีก่อเกิดความมั่นคงแก่ประเทศจากพื้นที่ปฏิบัติงาน 38 แห่งในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนำไปสู่โมเดลพัฒนาพื้นที่สูงด้วยแนวทางการจัดระเบียบการใช้พื้นที่ภายใต้ระบบอนุรักษ์ดินและน้ำอย่างถูกต้องไม่ขัดต่อกฎหมายตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากพื้นที่ดำเนินการลำดับที่ 39 และเป็นศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแห่งแรกในรัชกาลปัจจุบัน โดยราษฎรเป็นชาวไทยภูเขาเผ่าปากากยอฐานะยากจนดำรงชีพด้วยการปลูกฝิ่นและทำไร่เลื่อนลอยปลูกข้าวโพดและข้าวไร่ซึ่งองคมนตรีได้เน้นย้ำการดำเนินงานพัฒนาปัจจัยพื้นฐานและมอบนโยบายการสร้างศูนย์สาธิตการใช้พื้นที่และการปลูกพืชที่ถูกต้องให้เป็นตัวอย่างและเป็นจุดเรียนรู้รูปแบบการจัดการพื้นที่สูงแก่ผู้สนใจนอกจากการจัดทำศูนย์สาธิตที่เลอต่อแล้วองคมนตรีได้มอบนโยบายให้ทุกพื้นที่ดำเนินการโครงการหลวงจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อเป็นตัวอย่างแก่ราษฎรทั่วไป ซึ่งขณะนี้ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอได้ดำเนินแนวทางการส่งเสริมอาชีพแก่เกษตรกรปลูกพืชแบบผสมผสานนอกจากนี้ยังเน้นการเพิ่มป่าด้วยไม้โตเร็วไม้ต่างถิ่นผสมผสานด้วยการปลูกกาแฟภายใต้ร่มไม้ใหญ่ตามแนวทางป่า3อย่างประโยชน์4อย่างจัดทำแปลงปลูกพืชผักชนิดที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่สภาพภูมิอากาศและการขนส่งขณะนี้มีเกษตรกรสนใจเข้าร่วมโครงการเบื้องต้นจำนวน10คนซึ่งจะเริ่มดำเนินการตามแผนในฤดูฝนนี้ นอกจากนี้องคมนตรียังได้ติดตามรับฟังผลการประชุมร่วมคณะกรรมาธิการยาเสพติดสมัยที่ 63 วาระปกติที่สาธารณรัฐออสเตรียจากการนำโมเดลการพัฒนาทางเลือกแบบโครงการหลวงที่ล้วนเกิดจากพระอัจฉริยภาพในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจัดแสดงโดยผู้บริหาร UNODC และผู้แทนประเทศต่างๆที่ได้รับทราบผลสำเร็จของโครงการหลวงต่างให้การชื่นชมและร่วมสดุดีในพระเกียรติคุณแด่องค์นายกกิตติมศักดิ์โครงการหลวงทั้งสองพระองค์พร้อมทั้งให้ความสนใจนำรูปแบบโครงการหลวงไปปรับใช้ในประเทศดังเช่น UNODC ประจำสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาได้นัดหารือและมีความตกลงต่อยอดความร่วมมือการพัฒนาอาชีพในพื้นที่รัฐฉานโดยโครงการหลวงช่วยส่งเสริมการปลูกพืชผักภายใต้โรงเรือนการปลูกพืชในระบบเกษตรอินทรีย์ขณะที่ UNODC ประจำสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาได้แลกเปลี่ยนความรู้วิชาการพัฒนากาแฟคุณภาพสูงแก่โครงการหลวง นอกจากนี้เอกอัครราชทูตปารากวัยประจำกรุงเวียนนาได้ให้ความสนใจที่จะนำผลสำเร็จในการพัฒนาทางเลือกของโครงการหลวงไปเป็นแบบอย่างในการแก้ไขปัญหาการปลูกพืชเสพติดและพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนในประเทศซึ่งจะมีการหารือความร่วมมือในระยะต่อไป ประชาชนทั้งในกรุงเทพมหานครและจังหวัดต่างๆได้ลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยมีประชาชนนำจากกันดอกไม้และสิ่งของต่างๆไปถวายที่หน้าพระรูปพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถพร้อมกับลงนามถวายพระพรขอพระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์โดยเร็ววันอาทิประชาชนจังหวัดตราด ประชาชนเขตคลองสานและเขตห้วยขวางซึ่งสำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีครับ